สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับทุกคนดี
ใช่ไหม ทอดไข่ดาวให้อาเฮงเฮง
ครับ
รูปหัวใจไม่ใช่ไข่ดาวเนาะ
นี่แหละครับ
อืม อืม
สวัสดีครับ
อืม
วัน
ยินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
น้ำมันนะครับ
อืมยินดีต้อนรับใช่ไหม
ยินดีต้อนรับกดไลค์กดแชร์นะครับ
อืม
แม่ทอดไข่ให้กิน
ใช่ค่ะ
แม่
ถ้าไข่ดาวให้อังเฮงเดี๋ยวแม่จะทำส้มผักให้พ่อ
เอาส้มผักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ากินจังเลย
สุดยอดเลยใช่ไหม
ให้มันสุกนะ
ครับ
ฮะ
โอ้ยหนอ โอ้ยแม่ไม่เห็นอ่ะฮะ ทำไมไม่ช่วยเลย
เดี๋ยวให้ช่วยนะ
อยู่ไกลๆนิดนึงนะระวังน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ อืม
เดี๋ยวให้ช่วยนะ
ถ้าช่วยก็เอาจานมาครับ
โอ้โหน่ากินจังเลย
จาน จานอยู่ไหนอ่ะ นี่จาน จานอยู่นี่ครับ
โอ้โห
นี่ รูปหัวใจเลย
เอาซอสด้วย
ใช่ไหม
กินน่ะ น่ากินจังเลย
เพลงก็กินไข่ดาวแล้วพ่อก็กินส้มผักแม่จะกินมะม่วง
แม่อยากกินไข่ดาว
โอเคค่ะ
แม่อยากกินซอส
โอ้ยอย่าจับไปนะมันสกปรกลูก ไปล้างมืออยู่ห้องน้ำก่อนไปลูกไป โอเคนะ
ได้ออก
งั้นแม่ล้างให้เหรอ
นี่นู่น
งั้นรอก่อนนะ
เอา มีน้ำเหรอ
ดู ถามพ่อได้กินส้มผักไหมนะ
พ่อจ๋า
พ่อหลับหรือยัง
พ่อจ๋าไม่มีน้ำไหม ไม่มีน้ำไหมพ่อ
พ่อตายกี่เดชแล้วมั้งพ่อ
พ่อจ๋าไม่มีน้ำ
พ่อเหนื่อยนะพ่อไปส่งสบู่มา
จะไม่มีหรอกพ่อ
ให้พ่อตอบคอมเมนต์ก่อนลูกเดี๋ยวเราก็ทำเสร็จแล้ว นี่โอ้โหรูปหัวใจ สวยมากๆเลยดูดิ เห็นไหมรูปหัวใจของอาเฮงเฮง
หัวใจของเธอของไอ
อยู่ไกลๆนิดนึงลูกอยู่ไกลๆนิดนึงครับ
หัวใจละครับ
ครับ อยู่ไกลๆนิดนึงเดี๋ยวมันลวก
นี่
โอ้โหสวยมากเลยรูปหัวใจ
เออ
สุดยอดเลยค่ะ
น่ากินจังเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาซ่อนไหมคะ
ซอส
เมกินะ
เอาใส่เลยที่
โอ้ ไปใส่ไหนครับ
อย่าใส่นี้
เอาเอาไปใส่เลย เอาเอาไม่ต้องขยับแรงไม่ต้องขยับไปก่อนนะ
เอาข้าวด้วยแม่
เอาเลยครับ ครับครับก้มลงลูกก้มลงนะ
ไข่ดาวน้ำมันหมดแล้วค่ะพ่อ
ครับ เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอายกเข้าไปก่อนแล้วก็ให้เอานี่เอาไข่
ดู ดูดู
แม่จะทำส้มผักให้พ่อก่อน
ดู อ่า แมว
เริ่มส้มผัก กินเปรี้ยวๆ
อ่า อ่า
ผู้เฒ่าไปส่งกาแฟมาเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินสมๆสั่น
อามานี่เด้อ
ของโปรดเพิ่นก็คือ
อ่าอ่า
ส้มผัก
อ่า อ่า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 
ล้างก่อน
พ่อ
ฆ่าเชื้อก่อน ผู้เฒ่าอยู่ไสกินแต่ส้มผักเนาะ ผู้เฒ่าบ้านนี่ก็กินแต่ส้มผัก <laughs> สงสัย คิดฮอดสมัยแต่ก่อนแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินติเพิ่นสั่งแต่ส้มผักส้มผัก โอ้ย เฮง
นะ
เฮงกินส้มผักกับพ่อไหม
อ้าวไม่
โอ้เฮงท่านนั้นหมายความว่าเฮงยังไม่
ไอ้กินไข่ดาว
ยังไม่ อายุแก่ยังเท่าพ่อใช่ไหม ตะกี้ยาย ยายทำให้พ่อกิน คนได้กินส้มผักคือผู้เฒ่า แต่ข้าน้อยข้าน้อยบ่เฒ่าแต่ข้าน้อยก็มักอยู่ ส้มผักนี่กินอยู่ทุ่งอยู่ทุ่งทุ่งอยู่ทุ่งอยู่หน้าแซ่บคือเก่าเนี่ยเพิ่นว่า เพิ่น ไปส่งกาแฟมา เมื่อยว่าซั่นตอบคอมเมนต์ท่า สั่งส้มผัก ส้มส้มผักผู้เฒ่า ผู้ใดเฒ่า ผู้ใดบ่อยากเฒ่าอย่ากินส้มผักเด้อ แต่ข้าน้อยก็เริ่มเฒ่าแล้ว เพราะส้มผักนี่มันเสริมพลัง พี่ดาวไปไหนแล้วลูก พี่ดาวไปไหนครับ
อืม อืม
อร่อยไหม
อืม
แซ่บบอ
อืม
อังเฮงครับ
อืม
แซ่บหลายบอลูก
อืม Love, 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 love. แม่เอาน้ำเย็นด้วย
ครับ ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวให้แม่เอาให้เหรอ ให้แม่เอาให้มันค่อยแซ่บมันบ่ลูก เปิดแล้ว เปิดแล้วฟ้าเอาลูกอย่าเปิดไว้นาน เซเว่นแบตจะหมดนะลูกนะ โอ้ยมะม่วงมันจะแซ่บ
น้ำไม่เช็ด
สม แม่ยังบ่ได้ซื้อมาเด้อลูกจะนอนแม่จะไปเฮ็ดให้มาให้เด้อน้ำไม่เค็กนะโอเคนะ น้ำพี่ดาวอยู่ไหน
น้ำไม่เห็นนะ
เหรอ พี่ดาวหดผักอยู่หลังบ้านมั้ง ใช่ไหม เห็นมะม่วงเปรี้ยวปากโอ้ย แซ่บ ส้มผักเลี้ยวแล้ว หอม
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับทุกคนไข่ดาวหัวใจ
หาส้มผักให้ผู้เฒ่ากินแล้วแล้ว เฒ่าลูกแม่
เอาลูกแดก
ส้มผัก เลี้ยวเลยได้เนี่ย บอกพอลูก
เอาหาแม่
อ่ะก็ลูกกินน่ะ แล้วแล้วเด้มะม่วง โอ้ยแซ่บ อืมส้มแห้ง อันนี้ก็ส้มโอ้คือตาไล่เนาะบัดเนี่ย กินก้อนหรอก จมผักเอาส้ม ได้แล้วลุกขึ้นมากิน อืม ตอบคอมเมนต์จนรับ ต้องใส่คอมเมนต์หลาย กาได้แล้วมั้ง โอ้ยเห็นมาแห้งครับ บอกพ่อลูกกินกินส้มผักได้แล้ว
ผมกินข้าวผัดแล้ว
แซ่บ เดี๋ยวนะ พ่อตอบแกล้งพ่อกันนะ แกล้งพ่อนะอย่านะ
เอาไปกิน
อย่าเลย อย่าแกล้งพ่อกันนะ อย่าปากนะ ไอ้พ่อเป็นกระเทยนะ โอ้ยนอนท่านี้เขาจะเขียนจังใดเนาะมัน เอาตัวใดก่อนวะ เฮ้ยเฮ้ยปัดแก้มวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาตัวนี้เอา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป้งอะไร แป้งฝุ่นแป้งฝุ่น แป้งแล้ว
แม่
ไปนั่งเลยเดี๋ยวพ่อได้ยินนะ เอาผ้ามาเอาผ้ามา แม่ พ่อ กินกินได้แล้ว อย่าหัวเราะดิเดี๋ยวพ่อพ่อจะไม่กิน พ่อ บ่กินยงนี้เด้ พ่อ รู้ไหม นี่ปลุกพ่อเลย
อ๋อพ่อพ่อจ๋ากับเธอเลย
พ่อกินข้าวเลยเอากินส้มผัก
พ่อกินข้าวเลย
กินยกขึ้นนี่เด้อังแหงกินเหมือนแหงชนะเด้เนาะ อืม
อะไรลูกอืมพ่อง่วง
ตอบคอมเมนต์จนรับ มันชีแหละผู้เฒ่า ไหม จัน ผู้เฒ่ากินแล้วนะ
ยัน กัด ดีเลย
อะไร
กระเทย
กิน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 
เคยไหนแล้ว
กระเทย
แซ่บบอ
เทย พ่อกระเทยนะ
มองแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาใหม่
ส้มผักก็
เทย เทยด้วย
โอ้
แซ่บอีหลี
เออกระเทย
เดี๋ยวเธออยู่ไหนแล้ว
ยกแล้ว
นี่
อืม
ลูก
หาข้าวอะไร ข้าวอยู่นี่
แซ่บปะ
แซ่บ
อืม สุดยอดเลยส้ม
อืมง่วงครับ มาข้าวมาให้พ่อด้วย
โอ้ย สงสัย ต้องกินให้เบิ่งแซ่บกว่า อ๋อก็บ่ทักคนละ ลักทางกล้องได้หนิ เห็นบ่ แห้งๆเห็นไหมครับ
ใครไม่รู้คนนอนเขาก็ตื่น
ว่า
โอ้ยมันตกมันตก
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาดีๆ โอ้ย เขายังไม่เห็นเนาะ
กระเทยนะพ่อ
ใครเป็นกระเทยครับ
ไหน
กระเทย พ่อกระเทยสิ
เออเดี๋ยวพ่อพาไป เพลงกระเทยพ่อ
กระเทยพ่อฉันแซ่
อ่าเผ็ดแซ่บก็แซ่บเผ็ดก็เผ็ด อ่า สุดยอดสม
โอ้
อืม
ตาซื่นมากอกเลยบัด
มีแห้งแล้วปะ คอมเมนต์หลายแห้งคอมเมนต์จน อ่ะ สี่ สิบ <laughs> สี่สิบร้อยร้อยสี่สิบเนาะ หาร้อยกว่าได้เนาะ หาร้อยสี่สิบคอมเมนต์ ตอบยังบ่หมด รับปะ
ฮะ เผ็ด ครับ หูได้
ครับ ช่วงเราก็ตอบต่อเด้อ แซ่บแล้วอ่ะกินให้หมดนะเผ็ดอ่ะ หาให้เราต้องกินให้หมดห้ามให้มันเหลือแต่แต่น้ำนะ แซ่บปะ
แซ่บบอกระเทย กระเทยผมเป็นกระเทยพ่อ
เป็นคนเสียงแล้ว อืม จังแซ่บแล้วลูก
เชียงแซ่ของพ่อกระเทย
ยังเฮียงจะไปเป็นกระเทยกับพ่อไหมล่ะ
หืมนี่ดอกจันกระเทย
นะ เดี๋ยววันไปถ่าย
เราจะ
เอ็ม วี แล้วก็ไปแต่ง
พ่อแต่งกระเทยนะให้ใส่เสื้อกระเทย
ครับ ใส่เสื้อกระเทยด้วยนะ
ครับ ตาลับตาลับแต่ตตุ ติ
เผ็ดแห้งไปหาน้องดาวมากินก่อน แม่ง
ไอ้แง่งใครตามพ่อ
คุณแม่
คุณแม่ บาดยายอันนี้แม่เนาะ มาอันนั้น อันนี้รู้ตัวดี
หยัง หยัง
เจ้าไทยพร้อมที่นี่
เออ เดี๋ยว
โอ้ยกูว่าสังหรณ์ใจเนาะลูกว่ากระเทยกระเทย
แกง แกงผู้เฒ่าน้ำมวนเด้อ สาธุอย่าให้บัตร นี่คนเริ่ม
หยุด
คนปัดแก้มอยู่นี่
ได้
แม่เป็นผู้ปัดแก้มโมเมนแม่เด้อ
โอ้ยหมาไอ้เนาะ
งามเติบบ่ ยำห้องบ่ตื่นเด้
ลบลบลบ
ลบลบลบ
บ่แล้ว
อะไร
ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวตอบคอมเมนต์เมื่อยจนรับแหม่รับห้องก็บ่ตื่นแหม่ เซอร์ไพรส์เรา
อืมยายอันนี้
เออเอ้ยน้องคิดโดน
การ การแกล้งคนในม้วน
โอ้ยไม่ดีนะเอ้าโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้โดนสักมือ
โอ้ย เอาลบก็ลบ
ว่าลูกอยู่
กระเทย
เอาลบก็ลบ
กระเทยกระเทยนะ
เอาไปซ้ำนี่เลยเนาะ
แน่
เดี๋ยวลบให้เด้อ
กระเทย
โอ้เนาะ
หมาไอ้เนาะ
เมียว <laughs>